หกสี่เนาะ
จ้ะ
งวดว่างันได้เก้าสี่อืม
ก็เลยเขาเจ้าได้ว่า
เก้าสี่เลยกลับเป็นหกสี่บ่โอ้
จ้ะ ซื้อเก้าสี่สี่เก้าหกไอ เราบ่ซื้อหกสี่เขาเจ้าอันแค่ได้ว่าเอาคือบ่ซื้อหกสี่สี่หกบ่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 มักกลับหัวออกมาแล้วโอ้เสียดาย
อืมออกมา
ออกมาได้แต่เก็บท้อง
แต่แต่โอ้ยตี
จ้ะ
เอาเอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี แม่ลัง
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลังลอลิงมหานากาศงองู
รอเรือ
รอเรือรัง
แม่รัง
แม่รัง
เจ๊รังเจ๊รัง
เจรัง รอเรือมหานากาศงองูเนาะ
เจ๊รังคือให้เอิ้นเจ๊รังคือแม่รังแต่ก่อนเคยออกคลิปว่าเจ๊รัง
ว่า
เฮ้ย
เออจังใดก็ได้จ้ะ
ต้องเจแล้วเนาะจังสี่น่ะอืมเจเจ
เเป็นอะไรเนาะเป็นศาลปู่ย่าศาล
อันตั้งแต่อันเจ้เพิ่นมาเฮ็ดให้พุ่นล่ะตั้งแต่เจ๊ตังเพิ่นมาตอนถือเลขฤดู
ค่ะ
เอฟซีเขาเจ้าได้ส่งมาเฮ็ดอ่าง
ก่อนไอ้ตอนนั้นเนาะเจ๊กับว่าท่านได้
จ้ะ เขาดูเนาะเจ๊
ค่ะแม่น
เขาดูสวัสดี
เข้าดู
ตัวเลขแนวทางของเจ๊รัง ก่อนหน้านี้นะคือตัวเลขได้มาจากไสเกาะไสปูญาเนาะที่เคยมาทายเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะบ่ได้มาตามดนแล้ว
จ้ะ
เมื่อนี้เจรังเพิ่นโทรหาเจตังไลน์หาเจตัง ได้โอกาสจังว่าดีพอดีเลยแอดมินมาหลาย
จ้ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกคนนะคะเนาะ
ก็เลยแวะมาทักทายแล้วก็มาไหว้ปูน้ำได้ยินข่าวว่าถือเลขพงวดว่างั้น
จ้ะ
โอ้
หกสี่กับเก้าสี่ก็ตัวเดียวกันเนาะ
งวดที่งวดที่ผ่านมานี่คือได้
แม่นค่ะ ได้เก้าสี่แล้วบัดนี้นี่ก็กลับหัวก็เป็นหกสี่คือเก่า
ตัวเดียวเม็ดเดียวบ่
จ้าตัวเดียว
ผู้ใดมาบอก
ปูเฮาคือเก่า มาเข้าฝันบ่
เพิ่นเพิ่นมาจังใดค่ะ เจรัง
เพิ่นมาแบบในอันในความฝันมาเลยเป็นพญานาคอันเสียนแดงๆเพิ่นเจตังเคยมาเอานี่
มาแบบเก่าบ่
แม่นจ้ะมาแบบเก่าเพิ่นก็สิมาบอกมาบอก ซื้อไว้ก่อนเด้อถ้าซื้อลอตเตอรี่แปดห้าเจ็ด
งวดใด
งวดนี้จ้ะหนึ่งตุลาคม
อ๋อหนึ่งตุลาคมบอกแล้ว
แม่นค่ะ
เป็นผู้จังไหนมาบอกจ้ะ
ไอ้ปู่พญานาคปู่ศรีสุโธนี่จ้ะที่เพิ่นลูกเพิ่นอยู่
ฝันเพิ่นเป็นผู้ยังสี่เลยที่เพิ่นมาเข้าฝันน่ะ
แม่นค่ะที่เขามาเข้าฝันเป็นแบบนี้เลย
เพิ่นมาเอิ้นมาดามเลย
บ่ค่ะเพิ่นว่าลูกหลานเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นลูกหลานซื้อเอาเด้อตัวนั้นตัวนี้เพิ่นจะบอก
เอิ้นมา
ค่ะให้ซื้อเอาตัวใดค่ะ
เพิ่นบอกว่าแปดห้าเจ็ดจ้ะข้างล่างสี่
แปดห้าเจ็ดบน
ข้างล่างสี่
ล่างสี่
สี่หยังล่ะค่ะ
สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ดจ้ะ
สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ด
แต่แต่เน้นก็คือสี่เจ็ดจ้ะ
เน้นสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเม็ดเดียวนะคะ เน้นข้างล่าง
ข้างล่างสี่เจ็ดตัวเดียวแต่ถ้าถ้ามาถ้ามาสามตัวก็จะเป็นแปดห้าเจ็ดข้างบนจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าซื้อเอาเด้อลูกซื้อลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเพิ่นว่า
เพิ่นมาบอกเลย
จ้ะ
บอกเป็นโตบ่ได้มาเป็นปริศนามา
บ่ค่ะบอกเป็นโตเลย ที่เคยอันติดตามผู้ใดเคยติดตามเจ๊ตังก็จะรู้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยเพิ่นบ่บอกปริศนา
แต่ก่อนเพิ่นให้ประจำเนาะเจ๊รังเนาะ
แม่นจ้ะถือตลอดเจ๊ตังเพิ่นเคยมาติดตามอยู่
ครับ
มาที่ห่างหายไปก็บ่ได้มาติดตามก็ไปทำงานกรุงเทพเพิ่งก็จะกลับมาจ้ะ
อืม
ก็เลยทักหาเจ๊ตัง
ครับ
ค่าเพิ่นอันค่าปู่เพิ่นให้โชคเนาะคันมาหาค่าโดนๆมาบัดนี้ค่าเพื่อ เอฟ ซี เขาเจ้าจะถือนำบางสิเพิ่นก็สิฮู้จักคือดอกเคยติดตามอยู่อย่าลืมด้วยจ้ะข้างบนแปดห้าเจ็ดข้างล่างสี่เน้นสี่เจ็ดเด้อจ้ะเด้อ
แปดห้าเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดมีคนเขียนบ่นี่
ข้างล่างจ้ะข้างล่างสี่
ข้างล่างสี่
นะลงพิมพ์กำลังย่างไปเอาอยู่วังหันพี่น้อง
ข้างล่างสี่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ด
สี่ห้าสี่เจ็ด
จ้ะ
แต่ว่าเน้นไปที่สี่เจ็ด
แม่นค่ะเน้นสี่
ข้างข้างบนสามตัวตัวใดก็จ้าที่เพิ่นบอก
แปดห้าเจ็ดจ้ะ
แปดห้าเจ็ด
จ้ะ
เป็นปูบ่นะครับมาที่มาบอก
แม่นค่ะปูปูศรีสุโธเฮานี่แหละ
ปูสีโอ้เนาะที่คนมาบอกมาครับ
ปูศรีสุโธนะคะ เอฟ ซี
คันเพิ่นได้ให้เรายาวไปจักงวดแล้วค่ะเจ๊
กากะสิทุกงวดเลยได้จ้ะแต่ว่าหักหักบ่ค่อยซื้อ
บ่
จ้ะเพราะว่าหยังทุนเฮามันหน่อยบ่ค่อยซื้อ
อืม
คันซื้อจังซี่มันก็งวดนั้นแฮงออกคักสามเก้าศูนย์แถวนี่ถูกน้ำเบิด
บ่
จ้า
อืม
ปูนี่ล่ะบอกซื้อเด้อเลขรถเลขรถนู้นนั่นสามเก้าศูนย์รถพังย่ำใดขั้นซูบารุสีแดงที่ไปเฮ็ดงานให้เจ๊ตังออกตลอดออก
อืม
สามเก้าศูนย์ตรงๆจนเขาจะเอาป้าเธอมาให้แม่นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะว่า
สามตัว
จ้าสามตัวตรงๆเลยจ้า
ตรงๆ ก็เป็นปูนี่ล่ะที่มาบอก
จ้าปูนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าซื้อเด้อเลขรถเพิ่นว่า
ค่ะ
เลขรถเพิ่นมันก็มีแต่จะสามเก้าศูนย์กับหนึ่งสองศูนย์ข้างๆแค่นั้นจ้ะ
จ้ะ
จ้ะ
ก็เป๊ะเลย
แม่น
ถือมัดละแวกนี่
แม่นจะถือเบิดเลยเจ้าของผัดบ่ซื้อบ่ซื้อสามเก้าศูนย์เจ้าของบ่ซื้อสามศูนย์เก้าก็ถึงต้นบัดนี้นี่จำได้ว่าแต่เลขรถเจ้าของเป็นสามศูนย์เก้าที่จริงมันเป็นสามเก้าศูนย์
ค่ะแต่ว่าไปบอกคน
จ้ะพอเลขออกแล้วปูว่าอุ้ยบอกว่าสามเก้าศูนย์ยังไปซื้อสามศูนย์เก้าอยู่เพิ่นว่าประกอบใส่หัวเลย
สาม ปูประกอบใส่หัวเลย
จ้ะบึกคักเนาะกระดาษบอกไปโตยังบ่ซื้อเอาอยู่สิปลดหนี้ปลดสินเพิ่นว่า
จ้ะ
ก็บ่อันนี้เลยก็โอ้ยเจมันปึกคักเพิ่นว่า
บัดโตสิให้ปลดหนี้ปลดสินผัดบ่ซื้อ
จ้ะ
แมันบ่เจ๊
ถือกถือกจักบาทถือกสองพันกว่าบาทที่จริงแล้วมันจะได้เป็นหมื่นผุนเนาะ
ค่ะ
ซื้อยี่สิบคูณยี่สิบมันก็ถือแต่เลขตูดเพราะที่จริงแล้วมันน่าสิซื้อสามเก้าศูนย์สามศูนย์เก้าไปที่สิบจ้ะจนว่าหมู่เขาว่าทุ่มถ้ามาให้เลขแม่นได้เลขตัวใดเก้าศูนย์ตัวเดียวออกอีหลีเก้าศูนย์โอ้ยคนอย่างว่าแม่นแต่ก็ได้ว่า
เจ๊ร่างสามโตนี่เพิ่นให้บ่อยอยู่บ่ค่ะ
ให้บ่อยจ้ะ
อืมเพิ่นสิมาในความฝันแม่นบ่
มาในความฝันจะคันสมมติว่างวดเลขออกปั๊บเพิ่นจะมาบอกทันทีเลย
เพิ่นนี่สิมาบอกเป็นโตแม่นบ่ค่ะ
แม่นแต่เพิ่นจะมาเน้นทันทีเลยว่า อย่าลืม เออบอกกับรอรอโค้งสุดท้ายแล้วก็สิบอกว่าอย่าลืมเลขที่ปู่บอกเด้อเพิ่นว่า
แสดงว่างวดหนึงนี่อ่าเพิ่นสิมาบอกจักเทือสองเทือบ่ค่ะ
ครับ จ้ากับตัวตอกรเลขออกปั๊บยามมื้อคืนจังซี่บัดพูดบอกแล้วก็สิรอโค้งสุดท้ายอีกเพิ่นสิบอกอีกทีหนึง
ค่ะ
สามตัวสามตัวตัวใดก่อนจ้า
แปดห้าเจ็ดจ้ะ
แปดห้าเจ็ด
จ้า
อ่าลงพิมพ์
ห้าเจ็ด
ข้างล่างแปดห้าเจ็ดจ้า ข้างล่างสี่เน้นคือสี่เจ็ดถ้าถ้าติดมาก็จะมีสี่หนึ่งสี่ห้าสี่เจ็ดแต่เน้นสี่เจ็ดจ้ะ
เอาซ่าซ่าๆค่ะลงพิมพ์พิมพ์บ่ทัน สี่สี่หนึ่ง
ตัวใดให้เอาไปด้วยก็
เริ่มไหมเริ่มไหม
ไม่ ตัวใดก็
เริ่มไหมเพิ่นแน่
สามตัวหนึ่ง
สามตัว
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
แปดห้าเจ็ดข้างล่างสี่เน้นสี่เจ็ดล่องลงมากับสี่หนึ่งสี่ห้าจ้ามีซ้ำนี่
มีซ้ำนี่
ค่ะก็รอแต่แต่โค้งสุดท้ายเพื่อปูเพิ่น
สี่หนึ่งสี่ห้า
ค่ะปูเพิ่นมาบอกอีกที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวอันนู้จะได้โทรหาเกียรตังก็ได้ค่ะเมื่อกันเกียรตังสิเขามากก็โทรหาหนูก็ได้
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเจ๊รังถ้าฝันเดี๋ยวค่อยไลน์ไปบอกเนาะ
ได้ค่ะถ้าเลขเล่าวันจันทร์กัน
จะเข้า เอฟ ซี
เน้นสองกับเก้าเลขเล่า
สุด
จ้ะสองกับเก้าอันเล่ามือมือวันจันทร์วันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
ข้างล่างเน้นตัวไหนนะครับ
ข้างล่างเน้นสี่จ้ะเน้นสี่เจ็ดจ้ะ
ข้างล่างวงสี่เกตข้างล่าง
ข้างล่าง อันสามตัวนี่เป็นบนอย่างเดียวบ่ค่ะ
แม่นค่ะเขาก็ตัดเลนสามหางก็ได้
อืมตัดเลนนะ
แปดห้าแล้วก็หาเจ็ดซ้ำนี่จ้ะ
ค่ะ ก็บ่หลายตัวที่เนาะ
บ่ค่ะ
บ่หลายตัวก็พ่อรุ่นเนาะค่ะเนาะ
โชว์นะครับ
บางหาแปดแล้วพิมพ์แล้วโชว์หน่อยครับ
โชว์แล้ว
แม่นค่ะ
แม่นครับ
แม่นค่ะ
แมนอ๋อ
เอาแมนก็โชว์โชว์โชว์ให้กับพี่น้องเขาดูด้วยอ่า
คนสุคนสุคน
ทีละช่องทีละช่อง
เจ๊รัง
เจ๊รังคนฝันแม่นนะคะ
รอเรือนะครับ รัง
คนมีเซนส์เนาะแปดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่งและสี่ห้านะคะ
อันนี้ปูบ่บอกบ่
จ้าให้เรื่อยๆเด้อค่ะเด้อมากให้มันหมานมาเท่าแรกอะทุกคนให้มันหมานบ่ทุกคน
ผมก็มาจากใกล้คือกันเลยนี่ มาจากสุรินทร์
จ้า
ผู้นั้นเพิ่นก็มาจากบุรีรัมย์
ผู้นี้ก็มาจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ผู้นี้มาจากอุดร
ของเราแล้วทีนี้
มาแล้วชัดเจนนะครับ เป็นความฝันนะเจเนาะ
จ้า
ปูมาบอกเลยนะเจ
จ้าปูเฮามา
บอกสามตัวแปดห้าเจ็ด
จ้า
สองตัวบอกสี่เจ็ด
จ้า
ให้กันได้ขึ้นสี่กับสี่ห้า
แม่นค่ะ การสี่หนึ่งสี่ห้า
ขอโชคดีนะครับ
จ้า
โชคดี
ขอบคุณหลายๆค่ะ
หันหันค่ะเจหันมาทางนี้น้ำเนี่ยค่ะเจอ้าวแคปหน้าจอค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
ปูว่าจังไดก็เจ๊
ครูบอกว่างวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้างบนแปดห้าเจ็ดข้างล่างสี่เน้นสี่เจ็ดคนว่า
เน้นสี่เจ็ด
จ้าล่องลงมากับสี่หนึ่งสี่ห้าจ้ะ
งวดประจำวันที่
หนึ่งตุลาคมจ้ะ
ครับผมอ่ะขอบคุณเจรังหลาย ๆ เด้
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะขอให้เฮงๆปังๆด้วยจ้ะ
อ
แปดห้าเจ็ดสี่เจ็ด
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สี่หนึ่งและ
ขอบคุณค่ะ
ครับปูมาบอกเจ๊รังแล้วนะคะ ให้เอาไปรวยบ่เจชุด
จ้าจ้าด้วยซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่เด้อจ้าเด้อ
เจ๊เขาทำนิ่งนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ
นี่บอกค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์